นี่คือการทดสอบเครื่องนับอเนกประสงค์ Maximum ที่ หนึ่งร้อย แสดงด้วยจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง แบบ Big Font พร้อมไฟ Indicator เพื่อแสดงว่าถ้าเกิดถึงจำนวนที่เราต้องการแล้วอย่างเช่น ร้อย ไฟสีแดงจะติดนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ จำนวนแรกเป็นศูนย์ครับ ตอนนี้ยังไม่มีวัตถุตัดเซ็นเซอร์ ผมลองใช้มือนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ถึงร้อยไฟสีเขียวจะติดนะครับ ผมปัดอย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้เราทำการปรับซอฟต์แวร์นะครับไม่ให้มีกลไกรีเลย์ mechanic อะไรทั้งสิ้นทำให้ผลการนับเร็วยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับในการนับจำนวนคนวัตถุต่างๆ บนสายพาน นะครับ เราจำกัดไว้ในซอฟต์แวร์คืออยู่ที่ประมาณ ร้อย นะครับ ถ้าครบ ร้อย เมื่อไหร่ ไฟสีแดงก็จะติดเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าห้ามเข้าแล้วนั่นเองเหมาะไว้สำหรับในการติดหน้าห้องห้องน้ำอะไรต่างๆ ที่ต้องต้องการจำกัดจำนวนคนเข้าได้นั่นเองครับ หน้าจอ แอล ซี ดี ของเราจะขึ้นคำว่านะครับ vol vol นี่คือ volume จำนวนนะครับ maximum คือ ร้อย สามารถแก้ไขได้ในซอฟต์แวร์ครับว่าต้องการเท่าไหร่นะครับ ตัวเซนเซอร์สามารถปรับได้นะครับที่ตูดของมันมันจะมี วี อาร์ ไว้ปรับความไวอยู่นะครับ สามารถเพิ่ม range ในการตรวจจับได้ ถ้าเกิดใกล้ๆนะครับ ก็ปรับไม่ต้องมาก ถ้าเกิดอยู่ไกลหน่อย ก็ปรับให้มากขึ้นก็ได้นะครับอ่า อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าต่ำกว่า ร้อย แล้วนะฮะ ไฟสีแดงก็จะดับไฟสีเขียวติดแทนเพื่อแสดงให้เห็นว่าตอนนี้จำนวนนั้นยังสามารถที่จะเข้าไปได้อยู่นั่นเองครับ ที่หน้าจอนะครับก็จะเป็นแบบ Big Font นะครับ เพื่อเพิ่มระยะในการมองเห็นมากยิ่งขึ้น โดยที่ไม่ไม่เป็นไม่จำเป็นต้องใช้จอ แอล ซี ดี ก็ได้เออใช้จอ แอล อี ดี ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างสวยงามน่าดูกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้มือผมไม่ถึงนะครับ นะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงศูนย์แล้วครับ ศูนย์นะครับ หรือ ถ้าเกิดถึงร้อยนะครับ มันก็จะติดเป็นสีแดงอีก ครับผมนี่คือการทดสอบใน สอง ตัวเครื่องนับจำนวนอเนกประสงค์นะครับ ถ้าเกิดครบร้อยเมื่อไหร่ไฟสีแดงติดเป็นการหยุดไม่ให้คนเข้าได้นั่นเองครับ นะครับ ลองดูอีกทีหนึ่งครับจำนวน ร้อย นะครับ อ่านะครับ ครบร้อยก็ไฟสีแดงติดนะครับ นะครับ ถ้าเกิดไม่ถึงร้อย ไฟสีเขียวก็จะติดครับ ผมขอจบการนำเสนอนะครับ เครื่องนับอเนกประสงค์พร้อมจอ แอล ซี ดี แบบ Big Font พร้อมไฟ Indicator แสดงว่าครบร้อยแล้วไฟสีแดงจะติดห้ามเข้า แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ